ตอนปีห้าสามเห็นบ่นกันนักบ่นกันหนาว่าไข่แพง แต่ตอนปีห้าสามนะครับราคาไข่เบอร์ศูนย์ หรือไข่ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ราคาหน้าฟาร์มอยู่สองบาทแปดสิบบอกว่าแพง รัฐบาลยิ่งลักษณ์นายกไม่มีไข่แท้ๆแต่อาจเป็นเพราะว่าเธอชอบวิ่งหาไข่ ไข่มันก็เลยแพง ตามหลักเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับ อะไรที่มีความต้องการมาก ของก็จะแพง เมื่อนายกวิ่งหาไข่ทั้งวัน ไข่ก็ปาเข้าไปลูกละห้าบาทครับ
แล้วแก๊สหุงต้มล่ะ ในสมัยห้าสาม เทียบกับปัจจุบันนี้พี่น้องของเราต้องซื้อแพงขึ้นเท่าไหร่
ตอนนี้พี่น้องครับ แก๊สหุงต้มเนี่ย เป็นของจำเป็นในบ้าน ในสมัยรัฐบาลที่แล้วแล้วมาเขาประคับประคองไว้ไม่ให้ขึ้น เพราะไม่มีใครในโลกหรอกครับอยู่บ้านพี่น้องมีใครในบ้านเปิดแก๊สสูดดมเล่นไหมครับ มีใครในบ้านเปิดแก๊สแล้วเผาบ้านเล่นไหมครับ นอกจากมันจะเอาถังแก๊สมาเผาที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นน่ะ ปรากฏว่ารัฐบาลนี้ค่อยๆปล่อยให้แก๊สหุงต้มแพงขึ้นมาหลายเดือน เดือนละห้าสิบตังค์ต่อกิโล กิโลละสิบถังละสิบห้ากิโลแต่ละเดือนขึ้นมา เดือนละเจ็ดบาทห้าสิบ ทุกวันนี้ขึ้นมาแพงกว่าในอดีตห้าสิบสองบาทห้าสิบแล้วครับ ทนกันได้เหรอครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ที่กล่าวอ้างว่า เศรษฐกิจปีนี้ไม่ดี ไปโทษการชุมนุมได้ยังไง ในเมื่อการชุมนุมเมื่อเทียบกับปีห้าสามก็เรียบร้อย พวกเรารักสันติ เราไม่มีความรุนแรง เราปราศจากอาวุธ แต่เทียบกับห้าสาม มันเผาบ้านเผาเมือง มันยิงตำรวจทหาร แต่เศรษฐกิจปีห้าสามยังดีกว่าห้าเจ็ดเยอะแยะเลย ทั้งๆที่ห้าสามเศรษฐกิจโลกก็ตกต่ำ แต่พอห้าห้าหก เศรษฐกิจโลกฟื้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อสรุปที่เห็นชัดเจน ว่ามวลมหาประชาชน ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจของเราฟุบแต่เป็นเพราะฝีมือของรัฐบาลนี้ต่างหากใช่ไหมครับ
นอกจากฝีมือบริหารห่วยแตกทำสินค้าราคาแพง รัฐบาลนี้ยังทำลายระบบราคาพืชผลทางเกษตรทุกชนิดครับ พี่น้องเกษตรกรทุกประเภทเดือดร้อนกันไปหมด เคยมียุคไหนสมัยไหนไหมครับที่ชาวนาขายข้าวเราไม่ได้ตังค์ มีสมัยนี้สมัยเดียว ขายข้าวไปไม่ได้เงินชาวนาผูกคอตายไปกี่คนแล้ว คุณยิ่งลักษณ์เคยรู้ตัวไหมว่าเดินไปไหนเนี่ยมีวิญญาณเกษตรกรเดินตามกี่ราย
แล้วยางพาราล่ะ
ยางพาราสมัยคุณอภิสิทธิ์ ปาเข้าไปราคายางแผ่นเกือบสองร้อยบาทหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสมัยนี้เหลือเจ็ดสิบกว่าบาทมันห่วยไหมครับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องดูการบริหารงานของยิ่งลักษณ์ เมื่อครั้งที่มีอุทกภัย การบริหารน้ำทำไม่เป็น ไปตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ดอนเมือง ในที่สุดน้ำก็ท่วมดอนเมืองไอ้ตัวศูนย์บัญชาการของยิ่งลักษณ์ แล้ว บอกว่าจะต้องกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน จะดำเนินการให้เสร็จต้องออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงินโดยด่วน ออกเป็นพระราชบัญญัติก็ไม่ทันการ แต่แล้วจนบัดนี้ ก็ใช้เงินไม่เป็น เหตุนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารงานห่วยแตกพี่น้อง
ตอนสมัยน้ำท่วม ก็อ้างอย่างหน้าไม่อายว่าเอาอยู่ สุดท้ายไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้เอาอยู่หรือเอาเก่งกันแน่ครับ แต่ที่แน่ๆ ก็พยายามจะฉวยโอกาสจากวิกฤตน้ำท่วมพยายามที่จะหาทางที่จะกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้าน หาช่องที่โกงกินแต่สุดท้าย ทำไม่สำเร็จเพราะไม่มีฝีมือ บอกว่าเร่งด่วนต้องกู้ จนกระทั่งหมดอายุเวลาที่จะกู้ได้จนป่านนี้ยังไม่ได้กู้เลยครับ
โครงการกู้เงินสองล้านล้าน เพื่อที่จะมาทำรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ดันเอารถไฟรางคู่ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร เข้าไปบวกเพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่งในความเป็นจริงโครงการพวกนั้น เขาทำด้วยงบประมาณปกติเขาทำกันได้ทั้งสิ้น แต่พอจะไปกู้สองล้านล้าน ต้องการจะกู้ประเภทมีกระดาษสองแผ่น ไม่มีรายละเอียดโครงการ หวังว่าเอามาแล้วจะเอามาสวาปามกัน ในที่สุดการกู้เงินก็ไม่บรรลุผล ศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่าเป็นการกู้เงินที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นมันเลยดึงให้รถไฟรางคู่ก็ช้าไปด้วย รถไฟฟ้าในกรุงเทพก็ช้าไปด้วย บัดนี้ยังไม่ได้ดำเนินการ ความจริงแล้วเงินพวกนี้สามารถจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะแยะ แต่เพราะมันทำไม่เป็นใช่ไหมครับ
ทำไม่เป็นแล้วก็มาโกหกพี่น้องประชาชนว่าเสียดายกู้เงินไม่ได้ทำให้ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ที่จริงถ้าเอาใส่เข้างบประมาณปกติไม่คิดจะโกงป่านนี้มันผ่านไปแล้วนอกจากนั้นโครงการจำนำข้าวที่วันนี้นางสาวดอกไม้ที่จริงต้องเพิ่มชื่อให้หน่อยว่านางสาวดอกไม้ขาเป๋ไปชี้แจงข้อกล่าวหาก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทำเศรษฐกิจประเทศชาติย่อยยับชาวนาไม่ได้เงินโกงกันทุกขั้นตอนเขาเตือนกันแล้วเตือนกันอีกก็ยังโกงแบบหน้าไม่อาย
โกงนะพอว่า แต่ว่าทำให้ประเทศไทยขาดศักยภาพ ขาดโอกาสในการส่งออก เราเสียแชมป์การส่งออกไปเรียบร้อยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยิ่งกว่านั้นยังทำลายคุณภาพข้าวที่ดี เพราะโครงการของเขาไปสร้างแรงจูงใจให้ชาวนา หวังจะเร่งการปลูกข้าวให้เร็ว ให้ปริมาณมากๆ ในที่สุดคุณภาพข้าวของเราที่ได้เคยเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก ก็ตกต่ำลง ระบบการค้าข้าวในประเทศเสียหายไปทั้งสิ้น นี่เป็นการทำลายระบบตลาดและอุตสาหกรรมข้าว อย่างที่ไม่มีคนใดเคยทำชั่วร้ายอย่างนี้มาก่อนในประเทศไทยพี่น้อง
นอกจากรัฐบาลนี้จะบริหารงานหาเงินไม่เป็นแล้วในสมัยก่อนที่รัฐบาลอภิสิทธิ์จะส่งมอบความเป็นนายกรัฐมนตรีให้นางสาวดอกไม้ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์สะสมเงินสำรองระหว่างประเทศไว้สูงเป็นระดับที่สิบสามของโลก พอรัฐบาลนี้เข้ามา ก็ตั้งหน้าตั้งตาล้างผลาญเงิน ด้วยโครงการแจกเงินมากมายที่เรียกว่าโครงการประชานิยมที่ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถคันแรก ที่บอกว่าจะคืนภาษีให้รถหนึ่งแสนคน ให้คนหนึ่งแสนคนที่ซื้อรถคันแรก ปรากฏว่าทำวงการรถปั่นป่วน เพราะหนึ่งคนจองรถด้วยความที่กลัวจะเสียสิทธิ์ ยกเลิกสิทธิ์กันเป็นแถวยกเลิกการจองกันเป็นแถว จนถึงทุกวันนี้ยอดขายรถ ยังไปได้ไม่ดีเพราะ ปริมาณความต้องการรถมันไปปูดอยู่ตรงนั้นทำปัญหารถติดมาถึงวันนี้ทำประเทศชาติขาดเงินกับโครงการนี้ไปหลายหมื่นล้านแล้วครับ
นอกจากโครงการรถคันแรกที่เอาเงินไปแจกคนให้ไปซื้อรถ ยังมีบ้านหลังแรก เอาเงินไปแจกให้กับคนซื้อบ้าน แล้วไปมีโครงการแจกแท็บเล็ต พี ซี ก็ดี ตั้งกองทุนพัฒนาสตรีก็ดี ที่ทำให้สตรีของเราเป็นหนี้เป็นสิน และ รายได้ นิติบุคคล คือบริษัททั้งหลายแต่เดิมเนี่ยเวลามีกำไร จะต้องเอากำไรมาแบ่งให้กับรัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปกำไรของบริษัทใหญ่ๆที่จดทะเบียน ต้องเสียภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ดันไปลด จาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า ไปแถมเงินให้กับบริษัทใหญ่ๆทั้งหลาย ส่วนคนจนก็เดือดร้อน คนบริษัทใหญ่ๆก็ได้ประโยชน์จากในเรื่องนี้ อย่างนี้มันไม่เป็นธรรมใช่ไหม
ไหนรัฐบาลนี้บอกว่าเป็นรัฐบาลของคนจน แต่ดันไปติดหนี้ชาวนาไปโกงเขา แต่ไปลดภาษีบริษัทอย่างที่อาจารย์บอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดภาษีรายได้บุคคลธรรมดาคนมีเงินเดือนระดับกลางค่อนข้างสูงทุกคน ได้รับการลดภาษีลงไปหมดในช่วงสองปีที่ผ่านมา ตกลงมันจะเอาใจพวกคนรวยด้วยกันเองหรือมันจะเอาใจคนจนกันแน่ ดีแต่แจกเงินแต่หาเงินไม่เป็น สุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เงินก็หมด ต้องมานั่งหาเงินกู้ กลายเป็นเคยว่าเขาว่าดีแต่กู้ตอนนี้ใช้ทุกวิธีทางที่เลวๆเข้าไปกู้เงินครับ
และพี่น้องรู้ไหมว่า ไม่เคยมีนายกคนไหน ที่เป็นนายกอยู่สองปี เดินทางไปต่างประเทศถึงห้าสิบครั้ง แล้วเดินทางไปก็ได้แต่แต่งตัว ไปประเทศไหนก็ไปเอาใจเขาแต่งตัวเหมือนเขา ไม่รักศักดิ์ศรีของคนไทย ไม่เจรจาความเมือง ไม่เจรจาการค้าการขายทางเศรษฐกิจ แต่มุ่งที่จะเจรจาเพื่อประโยชน์ของพี่ชายตัวเอง ไปเจรจากับญี่ปุ่น เพื่อขอให้เขาให้วีซ่าทักษิณเข้าญี่ปุ่น ไปเจรจากับอเมริกา ก็ขอให้เขาให้วีซ่าให้ทักษิณเข้าอเมริกา วันวันหนึ่งแทนที่จะดูแลปัญหาเศรษฐกิจของบ้านเมือง แต่ไปดูแลผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง แล้วแบบนี้บ้านเมืองมันไม่สุด จะสุดเมื่อไหร่ใช่ไหมพี่น้อง
ที่สำคัญ เดินทางไปต่างประเทศแต่ละครั้ง ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนราวกับเป็นเศษกระดาษ เดินทางแต่ละทีแทนจะซื้อตั๋วเครื่องบินเหมือนคนปกติ ต้องเช่าเหมาลำ เดินทางแต่ละทีใช้เงินหลายสิบหลายร้อยล้าน ไปแล้วกลับมาประเทศไม่ได้ส่งออกอะไรได้เพิ่มขึ้น อย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นว่าการส่งออกกับติดลบ คนทั้งประเทศขายหน้าขายอย่างอื่นไม่ออกครับ
ยิ่งกว่านั้น พอเข้าสู่ปีที่สอง ยิ่งลักษณ์เกิดความย่ามใจ เดินหน้าจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม ให้กับพี่และพรรคพวกที่เผาบ้านเผาเมือง และต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อรวบอำนาจ ให้เขาสามารถที่จะครอบครองวุฒิสภา และไปเจรจาความกับต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลกับประชาชน